สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2023 โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ จะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสด ไปติดตามรับชมโปรแกรมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ครับ หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปยุโรป โดยเป็นเกมรอบคัดเลือกครับ วันนี้ก็จะมีลงเตะกันทั้งหมด 11 คู่ โดยทุกคู่ครับจะลงคิกออฟพร้อมกันในเวลา 01:45 นาที เริ่มที่คู่แรกครับเอสโตเนียจะเปิดบ้านพบกับเบลเยียม ไอร์แลนด์ครับจะพบกับโปรตุเกส ออสเตรียจะพบกับสวีเดน มอลโดวาครับจะพบกับโปแลนด์ บัลแกเรียจะพบกับเซอร์เบีย ฮังการีครับจะพบกับลิทัวเนีย ทีมชาติสกอตแลนด์ครับจะพบกับจอร์เจีย นอร์เวย์ครับจะพบกับไซปรัส ลิเทนสไตน์จะพบกับสโลวาเกีย บอสเนียจะพบกับลักเซมเบิร์ก และคู่สุดท้ายครับหมู่เกาะแฟโรจะพบกับอาลเบเนีย เรามาต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล Africacupofnations ครับหรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปแอฟริกา ซึ่งก็เป็นเกมรอบคัดเลือกครับ คืนนี้ก็จะมีลงเตะกันทั้งหมด 3 คู่ เริ่มที่เวลา 20 นาฬิกาครับ บุรันดีจะเปิดบ้านพบกับนามิเบีย ต่อกันที่ช่วงเวลา 21 นาฬิกาครับ เอธิโอเปียจะเปิดบ้านพบกับมาลาวี และคู่ดึกปิดท้ายครับเวลา 01:00 ซูดานจะพบกับมอริเตเนีย โดยคู่นี้จะถ่ายทอดสดทาง beIN Sport 1 ค่ำคืนนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ หรือแมตช์ฟีฟ่าเดย์ครับ โดยค่ำคืนนี้ก็จะลงฟาดแข่งกันทั้งหมด 11 คู่ เรามาไล่เรียงกันไปเป็นคู่ๆเลยครับ เริ่มที่เวลา 18 นาฬิกาครับ เกาหลีใต้จะเปิดบ้านพบกับเอลซัลวาดอร์ ต่อกันที่เวลา 18:35 นาทีทีมชาติจีนครับจะพบกับทีมชาติปาเลสไตน์ 19:30 นาทีทีมชาติเวียดนามจะพบกับซีเรีย เวลา 20 นาฬิกาครับ มาเลเซียจะพบกับปาปัวนิวกินี ต่อกันที่ช่วงเวลา 23 นาฬิกาครับ มอนเตเนโกรจะพบกับสาธารณรัฐเช็ก เวลา 01:45 นาทีเยอรมนีจะพบกับโคลัมเบีย ต่อกันที่ช่วงเวลา 02:00 ครับจะลงเตะพร้อมกันอีก 2 คู่ บราซิลครับจะพบกับเซเนกัล และอัลจีเรียจะพบกับตูนิเซีย ต่อกันที่ช่วงเช้าของบ้านเราครับเวลา 6:30 นาทีอุรุกวัยจะพบกับคิวบา และเวลา 7 นาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกันอีก 2 คู่ เริ่มที่โบลิเวียครับจะพบกับชิลี และปิดท้ายกันที่เอกวาดอร์ครับจะพบกับคอสตาริกา
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ